โอเค ในที่สุดเราก็ทำเขา ในที่สุดเราก็ปีนเขาได้ ใช่เคียนใช่ นี่คือก้าวแรกของเราที่ปีนเขาได้ เขาแม่งอย่างสูงอะดู ลองลองขยาย ลองขยายดู ว้าวโอ้ โอ้ my gosh it is guts เราปีนเขามาเพื่อจะปักธงเลยนะเนี่ย ใช่เราปีนเขาว่าเพื่อจะปักธงแล้วก็หนีออกไปจากภูเขานี่เพื่ออะไรวะ เดี๋ยวขอปักธงแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็ปักธงเมลอนไฟกาวได้แล้ว เย้ เย้เย้เย้
เดี๋ยว นายเอาคนมาเลยล่ะ เผ่าเดียวกับฉันด้วย
อืมไม่เป็นไรนะก็แค่เป็นหุ่น
คุณคุณไม่เหมือนจริงมากเลยดูสิ
เอาละเราจะลงเขากัน โอเค เอาละเอาหัวนายจับมือฉันไว้นะ โอเคไปเร็วเรา โอ้ ไปเร็วลงเขาเร็ว ว้าวว้าโอ้ยโอ้ยมันอาจจะเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรอ้อโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บนะโอ้เบิดยาว้าวอุชาว้าวว้ายพวกนายลงไปแทนเอาชิเอาไออาอุชเอาอุชอาอูอาอีอูอาอูเออูอูอาอาอูอายา วาอิชวะอา ยาอูชอาอูอาอูอูชโอเอเอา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 อูอูอูอาอีเอาอูอูชอาอูเอาเอาอีเอาอาว้าอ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 ูเอ้ยนั่นมันศพอะไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน นี่มันอะไรอ่ะ ใครช่วยบอกผมด้วยนะว่าทุกคนนี่มันอะไร